สวัสดีทุกคนเลยนะคะ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV ที่เรารักอีกเช่นเคย และวันนี้นะคะแจ๊ก็จะมาเล่น skin ใหม่ของตัวกระเทยชัวร์ 100% ตัวที่เป็นตัวแม่ ตัวที่ทุกคนในเผ่านมงูในบรรดาเก้งรับเก้งหวานหรือว่าเก้งลุกเนี่ย เล่นเป็นตัวกระเทย 100% นั่นก็คือ ฟอเรนติโนค่ะ <laughs> ฟอเรนคานี่เป็นไงโอ้โหยังไม่โหลดโมเดลด้วยเหมือนเดิมเลยฟอเรนติโน skin นี้คือเข้ามาประมาณ 2 วันแล้วพี่ไนท์ซื้อหมดทุก skin เลยงงมาก แต่ว่าเพิ่งว่างเอามารีวิวนะ เพราะว่าจะติดถ่าย Dress to Impress อยู่ ซึ่ง skin นี้ก็เป็น skin ในตระกูล Xenocore ใช่ปะแต่สวยนะสวยมากเลยเมื่อกี้ลองไปทดลองเล่นในแบบว่าห้องทดลองอ่ะมีการแปลงร่างด้วยทุกคนเกินเบอร์มาก นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แหละนี่แหละเอ้ยกระเทยเว้ยอีดอกเอวคอดเกิน ป้าบป้าบติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทเอาไงป้าบ เวอร์มาก ส่วนตัวชอบนะ รู้สึกเอฟเฟกต์มันเวอร์ด้วย มาเรามารีวิว skin ก่อนเลยกันนะทุกคน และตัวทดลองของเราก็เป็นธานีตัวเดิมนะคะ เริ่มจากปลาดอก นี่แน่ บัว บัว ดอกจะเป็นแบบว่าดอกทองเลย <laughs> เป็นดอกทองเลยป่ะ เอาใหม่ดิ เหมือนเป็นอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยเลิศมาก บัว บัว โอเค เก็บดอกป้าบ ป้าบ ป้าบ ท่านี้ลองท่านี้บ้าง อันนี้คือแจ๊ดอะไม่ค่อยพูดอะไรเพราะอะไรรู้ไหม กูไม่เคยเล่นฟอเรนก็เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าเนี่ยทุกคนสวยมะเนี่ย มาดู ulti บ้าง นี่กายร่างเป็น Transformer บอกก่อนนะนี่คือฟอเรนครั้งแรกในมือถือ ส่วนในคอมที่เคยเล่นมานั้นน่าจะเล่นได้ประมาณ2 ครั้ง เพราะว่าในคอมมันเล่นยากมาก แล้วก็ไม่เคยเล่นอีกเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นยากเกินความสามารถในคอมเอาให้ทุกคนลืมท่า warp ดูก่อนมา นี่อุ้ยสู้กับปีศาจตัวที่บอกว่าเปิดมาเมื่อกี้ อุ้ยติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทเวอร์อุ้ย มีการโชว์แบบว่าละครสัตว์ให้คนอื่นดูด้วยอ่ะ ก่อนจะดูเกมกันเนี่ย แจ๊ดมีร้านเติมเกมมานำเสนอ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว และเติมเกม ROV บนเว็บเนี่ย รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เฮ้ย คุณหนูอย่างเราๆเนี่ยผ่อนฉ่ำแน่นอน นอกจากนี้ยังเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมเลยนะแม่จ๋าจ่ายได้หลายช่องทางด้วย แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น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 มาเดี๋ยวเราลองไปหาห้องกันนะคะทุกคนว่าเราเนี่ยจะเจอดีๆไหมไปถึงเพื่อนเนี่ยจะเจอกูทำเล่นได้ดีไหม <laughs> มา หล่อเท่เสี่ยวเม็ดมาแล้วครับ กูจะรอดไหมเนาะชีวิตนี้ แล้วตัวยากด้วยไง และของคือใช้ถูกปะวะเนี่ยมาแรงเนี่ยมาแรงแซงโค้งเนี่ย หรือจะสมรภูมิดีวะ โอ้ยอันไหนดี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 อันไหนเอาสมรภูมิแล้วกันตามคนอื่นตามน้องวินเทอร์แล้วกันเนาะ พร้อมสุดนะครับหุ่นยนต์เกเสี่ยวเม็ดเราเจอเอนโซโอเค เอนโซมันไม่ต้องเหวี่ยงเลยใช่ไหมมันแบบมันอ๋อมันจับเราแบบเข้าไปได้เลยแล้วก็ชวบจับจบจับติ่งติ่งติ่งตังตังเลยได้ใช่ปะล่ะเกมเริ่มแล้วค่ะปะหุ่นยนต์เกหนุ่มเสี่ยวเม็ดเราต้องใช้หนึ่งใช่ไหมปลาดอกใส่หน้ามันก่อนใช่ไหมดอกทองใส่หน้ามันก่อนจากนั้นก็ลำติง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 ตังตังใช่ปะ จะรอดไหมเนาะกู มานี่มาเจอกูหน่อยมา อีเอนโซ อีหัวทรงกะลาครอบ น่าจะก็โผล่มากูลำไก่นี่ก่อนแล้วกันปึ๊บเก็บดอกฟันเก็บดอกฟันเก็บดอกฟัน อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอนโซอยู่กลางเหรอนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแน่ลำ ลำ ลำ กูโดนแน่เลยกูโดนแน่เลยกูโดนแน่วายอะไรอ่ะอะไรอ่ะเตงเตงของเรานะเตงจะอุ้ยเตงเตงดูดเลือดได้เตงดูดเลือดได้เตงอย่าดิเตงเตง เตงอย่านี่เนี่ยเตงออกไปปลาไหลกูปลาเข้าสารเสกไล่เราออกไป ใครอ่ะใครอยู่ตรงนั้น อ๋อเพื่อนเรา มันอยู่นู้นอยู่นู้นเอาแล้วเอาเลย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 ลิงเข้าไปเลยลิง ติงติงติงตังตังตังติงติงติงเอาไม่มีเราเล่นยึดไว้ยึดไว้ยึดสมรภูมิไว้มาอีไหลมาอีไหลโอ้ยอีไหลอยู่ข้างล่างเหรอเป็นป่าไปอยู่ข้างล่างได้ไงวะ อ๋อลิงก็อยู่นี่ด้วย เอามา ใส่อัตตาตาอันนะเอาปลาดอกกูปลาดอกว่าวติงติงติงตังตังติงตังติงติงตังตังตังติงอย่า กูไปแล้วไปแล้วเอาอะไรลิงเอาอะไรตีฟรีลิงตีฟรีลิงตีฟรีลิง เลิศมากลูกแม่ อีดอกกูปลาว่าวอ่ะ เกือบขิดหมู่ค่ะเมื่อกี้ไม่กลับเราโดดเลือดได้เราไม่กลับไม่กลับสู้อย่างเดียวไม่กลับสู้อย่างเดียวไม่กลับสู้อย่างเดียวเราวับได้ฮะอยากลองวับดูจังอะวับไงอะไม่เคยวับมาก่อนอ๋อนี่ไง อ๋อทำงี้ได้อ๋อ ไปดิไปดิเลือกไงอะไปเลนเนี้ยไปไง มาเอาอะไรวะกูมาเอาอะไร กลับได้ไหม มาเอาอะไรเนี่ยกูมาเอาอะไรมาเอาอะไรชิบหายละชิบหายละข้างล่างข้างล่างข้างล่างอ๋อโอ้ยข้างล่างมันทำไมมันสลับกับอีปลาไหลล่ะเอนโซเป็นป่าเหรอกูวิ่งยาวเลยกูวิ่งยาวเลยกูมาทำไม กูลองใช้ดูขอโทษสุขใครเป็นป่าเนี่ยขอดูแป๊บ เอนโซ เอนโซไม่ใช่ป่าปลาไหลอะป่าถูกแล้ว งง มึงอย่าสลับร่างสิกูงง ใส่อีกตาตาอิงนาอันตาอันนาติงติงติงตังตังตังติงตังติงติงตังตังตังติงตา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 อันนาอันนาตาดาอิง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 ตังติงตังติง มาใหม่อีกรอบนึง มาตาตาดาอันนะเก็บดอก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 เก็บดอกเก็บดอกดอกดอกว้าย มวยดอกมันกระจายไกลเกินนะขี้โกง แล้วมันทำไมวิ่งอย่างนั้นล่ะกูงงแล้วปลาไหลไม่ไปฟาร์มหรือไง อีบ้าเดี๋ยวเจอตอนท้ายๆกูรำฉ่ำนะจ๊ะดักเอามันอีไหลอยู่แถวนี้อีไหล ไหลมาไหลมาใส่อาจารย์จะอุ้งนางอีตักมึงเจอกูค่ะแผนลวงหลอกมาแล้วไปไหนไปไหนมึงไปไหนฮุบคู่โอ้ยอีห่าลิงจะมากูตบแม่งเลยเถอะ กูสา flicker มาไม่ให้กูสักหนึ่งคิวเลยหรือไง กูเพิ่งจะหัดลำเนี่ยน้อยวะ ปลาดอกเศษนี้ได้ปะปลาดอกเศษเพราะว้ายอีดอกมาเจ้าของเลน เจ้าของเลนเหรอเจ้าของเลนเหรอเจอลำในป้อมนะครับลำในป้อมสยองขวัญนะครับ โอ้โหมันผูกกูมันผูกกูไว้กับบ่วงอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ยบ่วงกำแตกไหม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  นี่ไม่แตกก่อนนิดเดียวเอง รอบนี้แตกแน่ทั้งไปช่วยบอกเลยแตกแน่นอน มันไปนู่นมันไปไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนปะ อ่ะไปด้วยไปด้วยอ่ะเสร็จกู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  ไปไปไปยกทับไป ปัวเก็บกันเก็บกันปัว ได้ป้อมลอด มาฮึบฮึบฮึบ มึงมาเจอกูนี่มาดูเอลแม่งเลยมาใส่เอตาดาอินนาอันตะตุงตังติงอุ้ยโถเอ้ย ติงติงนะติงติงมาติงติงไม่ตังเลยนะติงติงไม่ตังกูช่วยกูช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยกูด้วย โอ้ยโอ้ย มันมาสองว่ะเราจะลำติ่งตังได้ไหมอะ วาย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 นาคอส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 แกเกินไปว่านาคอส ทันวะทันวะทันวะ ไปไปไป ไปไปไปดิไปไปเขาบอกให้ไป นาคอส มึงไปไหนอะติงติงตังตังตังติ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 งตังตังใส่ตะกืนตาไอนะอันนัตตาตาติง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 ตังตังขอหน่อยติงติงตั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 งว้าวว้าวว้าวโอ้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  โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อกูลำมั่วตัวกดมั่วมากเมื่อกี้ ใจหายใจความไม่ติงติงตังตังตังติงตังติงติงตังตังตังติงใส่อีตังตาอิงหนังอันตะเตตาติงติงติงตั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 งว้าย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  กูทึ่งอยู่กูทึ่งอยู่กูทึ่งอยู่กูทึ่งกูทำได้ไงอ่ะกูได้ไงเล่นไม่เคยเป็น เดี๋ยวหายใจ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 บอกเลยโดนแน่นอน เลิกมั่น อุ้ยใส่อีกาตาไอนะไอดาซันตาติงติงติงตังตังตังติงตังติงติงตังตังตังติงอุ้ยเหี้ยเอ้ยฟิกไม่มีอ่ะเว้นละเว้นละเว้นกรรมเว้นกรรม เว้นกรรมเว้นกรรม มึงไปไหนตายอีตาตาไออู้มึงอย่าหนีกูดิมึงอย่าหนีกูดิมึงอย่าหนีกูดิเอามึงไปมึงไอ้เหี้ยหยอกดิมึงกวนตีนกูนะมึงกวนตีนกูนะมึงกวนตีนกูนะ มึงกวนตีนกูนะ มึงกวนตีนกูนะฮะปลาดอกใส่นะ จะจุกไปไหนคะพอสอกูจะบ้าอย่านะกูลำฉุยฉายนะ ติงติงตังตังนะ มึงเจอกูลำติงนะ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 อุ้ยอุ้ยแรงแรงเกิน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  แรงเกินแรงเกินแรงเกิน รู้จักติ่งนัดนะติ่งนัดติ่งนัดว้ายกูเข้ามาทำไมติ่งนัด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 ป้าบป้าบป้าบติ่งนัดป้าบ ว้าย อุ้ยโคตรหนุกเลยอ่ะโคตรหนุกเลยเอ้ยจะจบแล้วหมู จะจบแล้วจริงหมูอย่าพึ่งนี้ <laughs> ตอน shutdown เลย โอ้ยอย่างมันเลยอะอย่างมันเลยอะ ติงตังมากไปเกียติงติงตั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 งติงติงตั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 งอะแสงนั่นนั่นแต่อีหนาแต่นั่นนั่นอิงอะติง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 ตังตังนะติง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 ตังตังเล่นง่ายกว่าในคอมหลายสิบล้านเท่าเลยในคอมโฟเรนเนี่ยใครเล่นได้บ้างเห็นมีใครนะน้องเอกนะเอกไฮบริดเอกที่เล่นได้นะที่เล่นในคอมตอนนู้นเนาะคือแจ็คก็ลองพยายามหัดในคอมนะไม่ได้จริงไอติงติงตังๆเนี่ยแต่พอในมือถือมันง่ายดีเนาะมันแค่แบบปลายนิ้วสะบัดอะ